จาก นักเตะที่เป็นกองหน้าร่างยักษ์นะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกบูลลี่ว่าตัวอ้วน กลุ่มหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแก่แล้วมันไปไม่ได้หรอกตัวก็อ้วนนู่นนี่นั่นครับบูลลี่ในเรื่องของร่างกายบูลลี่ในเรื่องของอายุ เปิดสนามมาครับ10 นัดตอนนี้เชียงรายเล่นไป10 นัดบิลโรซิม่าลงไป8 เกมครับยิงไป6 ประตู สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จอนสตอรี่ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับมี1ประตูสุดสวยเลยครับจาก นักเตะที่เป็นกองหน้าร่างยักษ์นะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกบูลลี่ว่าตัวอ้วน รูปร่างไม่เหมาะสมกับเล่นแล้วอายุก็เยอะครับแต่ว่ายิงประตูสุดสวยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในวัย 39 ย่าง 40 ปีนั่นก็คือบิลโรซิม่ากองหน้าของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองครับล่าสุดเนี่ยบิลลงสนามให้กับสิงห์เชียงรายนะครับในฤดูกาลนี้รีโว่ไทยลีก 2023-2024 8 เกมครับยิงไป 6 ประตูครับโอ้โหน่าเหลือเชื่อ กองหน้าร่างยักษ์ตัวอาจจะอวบหน่อยนะครับแล้วก็อายุอานามเนี่ย39 ย่าง 40 กลายเป็นว่าเขากลับมาเล่นทีมที่เขาเคยคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อ 4 ปีก่อนนั่นก็คือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวัย 39 ปีดันยังคงยิงถล่มทลายทำไมครับทำไม บิลโรซิม่าที่ drop ลงไปและเคยลงไปเล่นถึงลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก 2 มาแล้วแต่ปัจจุบันครับยังสามารถที่จะ เล่นได้ดีในการกลับมาสู่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 วันนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้กันครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยก่อนจะไปฟังเรื่องราวของบิลโรซิม่าที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังกันครับในจอนสตอรี่ EP นี้นะครับอ่ะบิลโรซิม่าครับไปพูดถึง เรื่องภาพรวมก่อนที่จะมาประเทศไทยก่อนละกันนะครับบิลโรซิม่าเนี่ยเกิดที่ประเทศบราซิลนะครับเมื่อปี 1984 นะครับหรือว่าเมื่อ 39 ปีที่แล้วปีหน้าเนี่ยก็จะอายุ 40 เต็มนะฮะในประเทศบราซิลแน่นอนครับมีนักเตะนักฟุตบอลเยอะมากๆครับบิลโรซิม่าเนี่ยเป็นกลุ่มนักฟุตบอลแนวรุกที่เกิดที่ประเทศบราซิลบราซิลเนี่ยผลิตนักฟุตบอลแนวรุกเยอะแต่เขาไม่ใช่ Brazilian ที่เป็นแนว technical Brazilian สไตล์แซมบ้าแท้ๆอาจอย่างเช่นเนม่านะครับจะเป็นสไตล์นั้นเนม่าหรือเวนิซิอุสจูเนียอะไรประมาณอย่างนี้ถ้าเป็นระดับโลกนะถ้าเป็นที่มันเล่นในไทยที่เป็นสไตล์แซมบ้าเนี่ยอาเคตันซินวา ดิโอโกหลุยซานโต นะครับวิลเลียมเอลิเก้นะฮะหรือจะเป็นทางด้านของเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสก็คือจะคล่องเร็วคมนะครับสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายรูปแบบทั้งกองหน้าตัวเป้าออกทางซ้ายออกทางขวาลงมาล้วงบอลเป็น กองหน้าตัวต่ำหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้แต่ทางด้านของบิลโรซิม่าจะเป็นอีกแบบนึงครับจะเป็นกองหน้าตัวปักหลักกองหน้าตัวใหญ่ถ้าเป็น ในระดับโลกที่เป็นบราซิลในสมัยก่อนก็อาเดโนนะครับก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวพักบอลเลยนะฮะถ้าเป็นในไทยที่เคยมาก็เป็นอย่างเช่นจัสซันโคเอโยนะครับหรือว่าชาชานะครับหรือว่าเอโรนโดปาริสตานะครับแล้วก็มีหลายต่อหลายคนครับที่เป็นเหมือนกองหน้าตัวใหญ่ที่มาเป็นกองหน้าตัวพักบอลนะครับให้กับทีมต่างๆในศึกฟุตบอลไทยลีกเช่นเดียวกันครับบิลเลซิม่าก็เดินทางมาในฐานะเป็นกองหน้าร่างใหญ่กองหน้าร่างยักษ์เขามีประสบการณ์ในการเล่นในบราซิลเนี่ยเป็น10ทีมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมอเมริกามิเนโรนะครับฟิกูเรนเซ่เซียร่าโบตาโฟโกนะครับคอติบ้านะครับแล้วก็มีซานโตสโครินเทียนแล้วก็มีบากันติโนนะครับซึ่งมีเกือบ10 ทีมเนี่ยนะฮะที่เขาเคยเล่นอยู่ในลีกบราซิลนะครับแล้วก็เคยเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศที่ไม่ใช่บราซิลอยู่2ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยในปี 2012 นะครับเขาเล่นอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับกับทีมอัลอิติฮัดนะฮะหลังจากนั้นในปี 2015 เคยไปเล่นอยู่ในเคลีกเกาหลีใต้ กับทีมบูซานไอปาร์คนะครับแล้วก็กลับไปเล่นที่บราซิลและใครครับจะคิดว่าวันหนึ่งครับในวัยประมาณสัก 33-34 ปีเนี่ยทางด้านของบิลโรซิม่าครับก็ได้ตัดสินใจย้ายมาเล่นในไทยลีก โดยทีมแรกนะครับที่บิลเนี่ยย้ายมาก็คือทางด้านของราชบุรี FC ในสมัยนั้นเนี่ยคือราชบุรีมิตรผล FC นั่นเองฮะลงสนามไป 16 เกมนะฮะยิงไป 6 ประตูในฤดูกาล 2018 ครึ่งฤดูกาลแรกก็เรียกได้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักแต่เชียงรายยูไนเต็ดไม่รู้ฮะว่าเห็นบิลโรซิม่าแบบไหนมองแบบไหน scout แบบไหนฮะแต่พวกเขาเชื่อว่าบิลโรซิม่าจะเข้ามาเติมเต็มแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรกว่างซงมหาภัยได้เชียงรายยูไนเต็ดดึง บิลโรซิม่ามาร่วมทัพนะฮะในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2018 ในช่วงเลกที่ 2 แล้วก็ช่วง 15 เกมแรกนะครับยิงไปได้ 9 ประตูก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวเพราะก่อนหน้านี้ลงสนามให้ราชบุรีเนี่ย 16 นัดยิงไป 6 นะอันนี้ลงสนามน้อยกว่าลงไป 15 นัดยิงไปมากกว่าตั้ง 3 ลูกนะฮะก็ยิงไป 9 ประตูและหลังจากนั้นครับมาฟอร์ม peak เลยในปี 2019 ยิงไป 14 ประตูจาก 29 เกมนะครับแล้วก็พาเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จนี่คือทีมแรกจากภาคเหนือที่สามารถคว้าแชมป์รีโวไทยลีกได้สำเร็จนะครับในปี 2019 ซึ่งนั่นก็ทำให้บิลโรซิม่าเนี่ยเพียงแค่ 2 ปีนะครับในปี 2018 และ 2019 เขาสามารถคว้าครบทุกแชมป์ในประเทศไทยกับเชียงราย เพราะก่อนหน้านั้นในปี 2018 เนี่ยคว้า double แชมป์นะครับกับเชียงรายมาแล้วในถ้วยลีกคัพแล้วก็ FA คัพแล้วก็มาเบิ้ลแชมป์ FA คัพอีกทีนึงเนี่ยในปี 2020-2021 นะครับที่รอบชิงชนะเลิศเอาชนะชลบุรีได้สำเร็จนะฮะนั่นหมายถึงว่าใน 3 ฤดูกาลครับ 2018 2019 และซีซั่น 2020-2021 เขาคว้าแชมป์กับเชียงรายไปทั้งหมด 4 แชมป์ครับแล้วก็การลงสนามนะฮะเดี๋ยวผมจะไปไล่ list เลยครึ่งฤดูกาลแรกที่ผมบอกครับ15 นัดยิงไป 9 นะครับและปีที่คว้าแชมป์ไทยลีกเนี่ย29 เกมยิงไป 14 ปีต่อมาปี 2020 ครับอายุเนี่ยก็เกินหลัก 35 ปีแล้วแต่ลงสนามไป 28 เกมยิงไป 18 ประตูหลังจากนั้นในฤดูกาล 2021-2022 เนี่ยก็เริ่ม drop ลงครับ 13 นัดยิงไป 8 ประตูแล้วก็ถูกปล่อยไปให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดยืมตัวนะฮะในซีซั่น 2021-2022 เพื่อที่จะลุ้นหนีตกชั้นนะครับแล้วก็ยิงให้เชียงใหม่ไป 5 ประตูจากการลงสนาม 14 เกมแต่ว่าเชียงใหม่เนี่ยไม่รอดพ้นจากการตกชั้นแล้วก็ตกชั้นไปอยู่ในไทยลีก 2 หรือว่าลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับของประเทศไทยโดยฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดลงสนามไป 15 เกมยิงไปได้แค่ 3 ประตูแล้วตอนนั้นอายุประมาณสัก 37 แล้วใครก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะโรยลาแล้วแหละสำหรับบิลโรซิม่า drop ลงไปแล้วไปอยู่ลีกรองไปอยู่ไทยลีก 2 แล้วก็ยิงได้น้อยยิงไปได้ 3 ประตูในลีกรองอ่ะแล้วก็ลงสนามไป 15 เกมอ่ะแล้วก็ปีต่อมานะครับในฤดูกาล 2022-2023 เป็นช่วงครึ่งฤดูกาลหลักนะครับเขาก็ได้กลับมาอยู่ไทยลีกครั้งหนึ่งแต่กับลำพูนวอริเออร์เมื่อซีซั่นก่อนนะครับลงสนามไป 8 เกม เจ็บออดๆแอดๆด้วยแล้วก็ลงสนามไป 8 เกมเองแล้วก็ยิงได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นซึ่งในฤดูกาลนี้ครับหลังจากมีข่าวกับหลายต่อหลายทีมครับก่อนจะเปิดฤดูกาลนี้ครับก็ได้มีเสียงฮือฮาจากแฟนบอลทางด้านของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับด้วยการที่มีภาพนะครับของสโมสรเนี่ยเปิดเผยออกมาเป็นภาพของบิลโรซิม่านะครับได้เดินทางไปทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายร่วมกับสโมสรที่ศูนย์วิทยาศาสตร์กีฬามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดโดยมีบิลโรซิม่าเนี่ยใส่เสื้อของสโมสรนะครับเป็นเสื้อซ้อมนะครับตายี่ห้อแกนสปอร์ตเลยนะครับของสโมสรแล้วก็มีเพื่อนๆร่วมทีมก็เข้ามาพูดคุยนะครับในรูปก็มีอภิรักษ์วรวงศ์อะไรอย่างเงี้ยผู้รักษาประตูแล้วก็มีกองหลังมีเพื่อนที่เคยอยู่กับเขาอะตั้งแต่ 2018 จนถึง 2021อะนะครับเข้ามาทักทายและทุกอย่างครับก็เปิดเผยหลังจากนั้นว่าบิลโรซิม่ากลับมาเซ็นสัญญากับเชียงรายยูไนเต็ดอีกครั้งในวัย 39 ในปี 2023 ครับท่ามกลางกระแส 2 อย่าง 1 ก็สนับสนุนนะครับเพราะว่าก็รู้ว่าเชียงรายเนี่ยก็มีประสบปัญหาในเรื่องของเม็ดเงินในการทำทีมสภาพคล่องในการทำทีมนะครับก็สนับสนุนโอเคถือว่าเป็นแนวทางของสโมสรนี่คือสโมสรคิดมาน่าจะดีที่สุดสำหรับสโมสรเพื่อที่ให้สโมสรนั้นอยู่ได้แล้วก็บิลเองก็เป็นคนเก่าคนแก่นะครับที่กลับมาเพื่อที่จะช่วยทีมให้ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแก่แล้วมันไปไม่ได้หรอกตัวก็อ้วนนู่นนี่นั่นครับบูลลี่ในเรื่องของร่างกายบูลลี่ในเรื่องของอายุแล้วก็เชื่อว่าจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยลงไปเล่นในลีกที่ต่ำกว่ายิงก็ยิงไม่ได้นะครับแล้วก็ได้ลงสนาม15เกมยิงไป3ลูกปีต่อมาขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดกับทีมเล็กหน่อยนะครับก็ยิงไป1ประตูจาก8เกมซึ่งมันเห็นได้ชัดครับว่าฝีมือฝีเท้าจำนวนประตูแล้วก็อายุทุกอย่างมันสัมพันธ์ลงไปในเรื่องของความ drop ลงจริงๆซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกฮะที่แฟนบอลจะไปคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยจะฟอร์มไม่ดีกับเชียงรายแต่ที่ไหนได้ครับเปิดสนามมาครับ10นัดตอนนี้เชียงรายเล่นไป10นัดบิลโรซิม่าลงไป8เกมครับยิงไป6ประตูนะครับส่วนเชียงรายเนี่ย10นัดแรกนะครับสามารถที่จะยึดอันดับที่5ของตารางได้นะครับตอนนี้ชนะ4เสมอ4แพ้2นะครับมีอยู่ทั้งหมด16คะแนนตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแค่แต้มเดียวตามหลังอันดับ3นะครับอย่างการท่าเรือเนี่ยเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นและแข่งน้อยกว่า1เกมด้วยตามหลัง บีจี ปทุมแล้วก็ตามหลังแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทีมละ5แต้มแล้วก็7แต้มตามลำดับนั่นหมายถึงว่าด้วยเม็ดเงินในการทำทีมด้วยกองหน้าที่มีอยู่อายุขนาดนี้เป็นผลงานที่เกินคาดครับและ6ประตูของบิลโรซิม่าเนี่ยคือครึ่งหนึ่งเลยนะครับของที่เชียงรายยูไนเต็ดทำได้ทั้งฤดูกาลนี้ในตอนนี้นะ10เกมเชียงรายทั้งทีมยิงไป12ประตูบิลโรซิม่ากดคนเดียว6ประตูครับครึ่งหนึ่งซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราไปพูดถึงเรื่องของบิลโรซิม่าทำไมฮะทำไมเขาถึงฟอร์มการเล่นแจ่มขนาดนี้แล้ววันก่อนเนี่ยยิงประตูขึ้นนำทางด้านของการท่าเรือ FC 1-1สวยมากๆยิงไกลเกินกว่าครึ่งสนามด้วยทำไมเขาถึงทำผลงานได้ดีขนาดนี้อย่างแรกเลยครับนี่คือบ้านเขาเขากลับมาในครั้งนี้แม้ว่าเขาจะแบกอายุที่มากขึ้นแต่เขายังได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลเหมือนเดิมนะครับแฟนบอลของเชียงรายยังคงรักเขานั่นก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยลงเล่นด้วย passion ลงเล่นด้วยความกระหายลงเล่นด้วยความเป็นมิสเตอร์บิลโรซิม่าของแฟนบอลเชียงรายของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของกว่างซงมหาภัยเหมือนเดิมครับเมื่อวันก่อนที่ยิงการท่าเรือได้เสร็จสิ่งที่เขาทำก็คือวิ่งไปหาแฟนบอลแล้วมีน้ำตาออกมาเลยครับเพราะว่านี่คือเขารู้สึกภูมิใจที่แฟนบอลยังมีบรรยากาศที่ดียังต้อนรับเขาเวลาที่เขายิงประตูมันยังมีเสียงตะโกนที่สนับสนุนเขาอยู่เขาก็คงรู้ตัวฮะด้วยอายุด้วยหุ่นด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าพอเขาทำได้เขาทำสำเร็จเขาทำประตูให้แฟนบอล happy มีความสุขเขาก็ตื้นตันร้องไห้ออกมาอย่างแรกเลยครับผมเชื่อว่าใจ ใจสู้ใจที่เป็น passion อยากจะโชว์ผลงานให้ดีต่อพวกที่วิพากษ์วิจารณ์นี่คือสิ่งแรกเลยที่ทำให้บิล โรซิม่าเปิดประตูของตัวเองครับที่จะฟอร์มดีได้อย่างที่2ครับการกลับมาบ้านเล่นด้วย passion มันไม่พอฮะอย่างที่2เขาได้กลับมาเล่นกับคนที่รู้ใจภายใต้ที่ระบบที่เคยคุ้นชินเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเล่นด้วยระบบและก็วิธีการเล่นแทบจะแบบเดิมตั้งแต่ยุคที่ประสบความสำเร็จครับพวกเขาถนัดในการเล่น 3-5-2 หรือว่า 3-4-3 โดยประมาณนะครับเป็นหลัง 3 ประมาณนี้แล้วก็มีกองหน้าที่ตัวเป้าคนหนึ่งตัวใหญ่คนหนึ่งที่จะใช้งานนะครับถ้าเป็นหน้า 2 ก็จะมีกองหน้าตัวใหญ่คนหนึ่งกองหน้าตัวสอดใส่คนหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เป็น 3-4-3 ที่จะมีกองหน้าคนหนึ่งแล้วก็มิดฟิลด์ริมเส้นที่เป็นปีก2ข้างนะครับอยู่ข้างบนเป็นกองหน้าริมเส้นอยู่ข้างบน ขนาบข้างอีก2คนนะครับซึ่งบิลเนี่ยเขารู้วิธีการเล่นกับเชียงรายนะครับแล้วก็ตัวสนับสนุนของพวกเขาก็เป็นนักเตะที่คุ้นชินแล้วก็เห็นบิลมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทักษนายใจหาญเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นี่เป็นนักเตะที่เป็นลูกหม้อของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดที่ถูกผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปัจจุบันแล้วก็ชุดใหญ่มาตลอดแล้วก็อยู่กับบิลมาตั้งแต่ยุคที่ประสบความสำเร็จร่วมกันก็มีอย่างสนุการถิ่นจอมอย่างศิวกรเตียตระกูลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการเล่นร่วมกับระบบแล้วก็คนที่รู้ว่าจะใช้งานบิลแบบไหนซึ่งบิลเองนะครับก็รู้ตัวประมาณตัวเองได้ระบบต้องเป็นแบบนี้รูปแบบการเล่นเป็นแบบนี้เดี๋ยวฉันรู้แหละว่าฉันทำได้แค่นี้ฉันก็จะเล่นแบบนี้นะทุกคนก็จะรอฉันอยู่ฉันคือวิธีการเล่นของบิลเนี่ยจะคล้ายๆกับ ธีรศิลป์ในทีมชาตินะครับซึ่งธีรศิลป์เนี่ยก็อายุ 35 ร่างกายก็กรอบนะครับแล้วก็ถูกใช้งานมาอย่างหนักนะฮะก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเขายังมีเซนส์เขายังมีเรื่องของการพักบอลที่ดีนะครับแล้วก็รู้ว่าประโยชน์ของตัวเองสูงสุดอยู่ตรงไหนอย่างบิลกับธีรศิลป์นี่คล้ายๆกันเลยครับเขาจะดึงหนีดึงตัวประกบลงมาอยู่ในแดนกลางอยู่ในแดน2ครับแล้วก็พักพิงอิงแอบนะแล้วก็จ่ายบอลไปพื้นที่ที่ดีที่สุดอย่างล่าสุดนะธีรศิลป์ก็จ่ายไปให้กับศุภณัฏฐ์ เหมือนตา2ประตูครับในเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยบุกไปเอาชนะสิงคโปร์3-1ส่วนบิลเนี่ยมันก็มีอีกหลายลูกนะครับที่เขาเนี่ยลงมาล้วงบอลพักบอลนะครับดึงตัวประกบแล้วก็ไอตัวที่เป็นตัวสนับสนุนหลังเขาเนี่ยก็เป็นตัวสอดสายขึ้นไปบางทีก็เป็นคนลากขึ้นไปยิงหรือบางทีก็เป็นลากไปทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ้างแล้วบิลเนี่ยก็จะวิ่งไปที่แดน3นะครับลงมาแดน2ล้วงบอลเสร็จพักบอลเสร็จกลับวิ่งไปที่แดน3เพื่อที่จะไปจบสกอร์ซึ่งการ เล่นของบิลเนี่ยมันเป็นการถนอมร่างกายของบิลคือเขาจะเล่นในรูปแบบที่จะเป็นแนวลึกนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงไปต่ำลงไปเล่นเกมรับจนไปถึงแบบหน้าประตูของตัวเองบ่อยครั้งนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสอดสายลากเลื้อยทางฝั่งซ้ายฝั่งขวามากนักนะครับอาจจะมีบ้างที่ออกไปพิงบอลพักบอลทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ว่าเขาสามารถที่จะออมนะครับเก็บหอมรอมริบแล้วก็ออมพลังงานของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้อย่าง กระจายไปเต็ม 90 นาทีนะครับสำหรับบิลโรซิม่าเพราะว่าเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยไหวแค่ไหนและเพื่อนๆเองก็รู้ว่าตัวเขาไหวแค่ไหนแล้วก็พยายามช่วยกันเอ้ยคนนั้นวิ่งเร็วเดี๋ยวฉันพักให้แล้วแกไปวิ่งแล้วเดี๋ยวฉันก็วิ่งขึ้นไปเพื่อที่ไปจบสกอร์หรือตัวเองเนี่ยลงมาพักบอลดึงตัวประกบนะครับหลายต่อหลายอย่างนี่มันคือวิธีการเล่นวิธีคิดในรูปแบบของนักเตะที่รู้แล้วก็ประมาณตัวเองได้ว่าควรจะเล่นแบบไหนและสุดท้ายครับเขาก็สามารถฟอร์มดีแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับซึ่งมันก็เกิดจากการที่ตัวเขาเนี่ยรู้ประมาณตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนรู้ว่าจะใช้งานเขาแบบไหนแล้วก็เข้าใจว่าเนี่ยเอ้ยเขามีประโยชน์แต่ว่าเขาก็จะมีจุดอ่อนบางอย่างเช่นในเรื่องของอายุเรื่องของความฟิตเรื่องของอะไรหลายอย่างแต่พยายามที่จะรีดศักยภาพของเพื่อนคนนี้ออกมาให้ดีที่สุดก็ต้องชื่นชมนักเตะที่คอยสนับสนุนเขาด้วยนะครับ list อย่างที่ผมบอกไปที่จะต้องอยู่หลังเขาไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งซ้ายตรงกลางหรือว่าฝั่งขวาก็ตามที่เป็นแนวรุกเนาะเสือสนุการทินจอมเศรษฐสุวรรณเศรษฐ์ทัศนัยใจหาญศิวกรเตตระกูลเนี่ยพวกนักเตะไทยพวกนี้ที่เป็นนักเตะที่คล่องๆเร็วๆนะครับแล้วก็ลากเลื้อยกินตัวได้ดีเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมทางด้านของบิลโรซิมาได้ดีเลยทีเดียวซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมก็ต้องขึ้นไปยอมรับว่าสโมสรแห่งนี้ครับเชียงรายยูไนเต็ดอยู่ด้วยระบบการเล่นวิธีการเล่นที่เป็นแม่แบบเป็นพื้นฐานของตัวเองจริงๆตั้งแต่ยุคที่ประสบความสำเร็จ จนมาถึงปัจจุบันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักในการที่จะเป็นแชมป์แต่พวกเขาเนี่ยยังอยู่ ในเลเวลที่สูงของลีกได้ตลอดคือแทบไม่ผลงานแทบไม่ตกจาก top 5 top 6 เลยเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขามีรูปแบบมีวิธีการทำงานของสโมสร ทั้งข้างนอกสนามแล้วก็ข้างในสนามอย่างชัดเจนครับมันทำให้ฟอร์มการเล่นภาพรวมของเขาไม่ตกเลยแม้ว่าการลงทุนเม็ดเงินของสโมสรนั้นจะลดลงกว่าช่วงที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไทยลีกหรือคว้าแชมป์ลีกคัพ FA คัพในช่วงก่อนหน้านี้ไปเยอะเลยแม้ว่าจะ drop ลงนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นคุณภาพของตัวผู้เล่นอาจจะ drop ลงแต่คุณภาพของเกมคุณภาพของวิธีการคุณภาพของผลการแข่งขันของเชียงรายยูไนเต็ดยังเหมือนเดิมครับแม้ว่าคุณจะต้องใช้งานนักเตะที่มีอายุเกือบ40ในตำแหน่งกองหน้านะครับที่ปัจจุบันก็อาจจะมีเรื่องของความฟิตเรื่องของร่างกายที่อาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนสมัยก่อนแต่ระบบที่ดีจะช่วยให้นักเตะคนนี้เก่งได้ครับนี่คือเรื่องราวของบิลโรซิม่าที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ครับแล้วเราก็ไปดูกันต่อครับว่าปีนี้บิล จะยิงให้กับเชียงรายได้ถึง 2 หลักหรือเปล่าตอนนี้ 8 นัดยิงไป 6 ประตูครับจะถึง 10 ประตูอย่างที่เขาหวังไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าบิลนะฮะตอนนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด 55 ประตูกับเชียงรายนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกซึ่งก็ต้องไปดูครับว่าปีนี้นะครับบิลโรซิม่าเนี่ยจะฟอร์มการเล่นกับเชียงรายเนี่ยดีตลอดรอดฝั่งจนถึงจบฤดูกาลขนาดไหนนะครับแล้วก็จะยิงได้ถึงหลัก 10 ลูก 15 ลูกอย่างที่เขาหวังไว้หรือเปล่าและกวางซงมหาภัยนะครับในปีนี้จะจบอันดับที่เท่าไหร่ต้องไปติดตามกันครับในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกกำลังเข้มข้นแล้วก็สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับรักใครชอบใครก็พยายามที่จะไปดูที่สนามนะครับทำให้ฟุตบอลไทยมันมีมูลค่ามีแฟนบอลมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่กับ JohnStory ในโอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ